คุณต้องไม่เคยดูการเอาชีวิตรอดในป่าสุดระทึกแบบนี้มาก่อนแน่ๆ ชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่งที่ไม่รู้จักกันเลย ต้องมาเผชิญหน้ากันในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อน ห้ามมีสิ่งของใดๆติดตัว ไม่มีน้ำ ต้องจับคู่กัน เพื่อเอาชีวิตรอดในป่า และต้องยืนหยัดเอาชีวิตรอดเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งล้านดอลลาร์ ผู้เข้าแข่งขันสาวสวยที่เข้าร่วมในครั้งนี้ ชื่อว่าวิทนี อายุ ยี่สิบแปด ปี มาจากรัฐอินเดียนา วิทนีชอบการผจญภัยมาก สถานที่ผจญภัยครั้งล่าสุดของเธอ คือเทือกเขาแอปเปเลเชียน การเดินทางทั้งหมดใช้เวลากว่า สองร้อย วัน เดินทางเป็นระยะทางกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร เหตุผลที่วิทนีเข้าร่วมการท้าทายนี้ ก็เพราะเธอหลงรักแนวคิดของการพึ่งพาธรรมชาติ เพื่อการดำรงชีวิต วิทนีไม่เพียงแต่มีความตั้งใจแน่วแน่ แต่การก่อไฟและหาน้ำในป่าก็เป็นความสามารถพิเศษของเธอด้วย ผู้เข้าแข่งขันชาย ชื่อนาธาน อายุ สามสิบสอง ปี มาจากรัฐเท็กซัส นาธานเคยอาศัยอยู่ในชนเผ่าพื้นเมือง เป็นเวลาสองฤดูร้อน ใช้ชีวิตแบบชนเผ่าพื้นเมือง ที่นั่นพวกเขาพึ่งพาธรรมชาติทั้งหมดในการดำรงชีวิต เช่นการหาอาหาร การล่าสัตว์ ความรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในป่าเช่นการเก็บหาของป่า สำหรับนาธานแล้ว มันเป็นเรื่องถนัดของเขาเลย สถานที่ท้าทายในตอนนี้ มาถึงป่าฝนเขตร้อนแคนดาวในบราซิล แม่น้ำอารากัวยาที่มีความยาวกว่า สองพัน กิโลเมตร ไหลผ่านป่าฝนเขตร้อนแคนดาวในบราซิล เนื่องจากการท่วมตามฤดูกาลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้น เจ็ดจุดเก้า เมตร ทำให้เกิดเป็นเกาะเล็กๆที่ถูกล้อมรอบด้วยน้ำเชี่ยวกรากและอันตราย อุณหภูมิที่นี่สูงกว่า สามสิบ องศา และความชื้นที่สูงมาก ทำให้ความเสี่ยงต่อภาวะฮีทสโตรกเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ที่นี่ยังเป็นที่อยู่ของงูอนาคอนด้ายักษ์ย้าย มันจะซุ่มอยู่ในน้ำริมตลิ่ง เพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อ ในน้ำยังมีปลากระเบนหางมีพิษร้ายแรงอาศัยอยู่ ถ้าถูกหางของปลากระเบนที่เต็มไปด้วยเงี้ยงพิษโจมตี ก็จะทำให้ผิวหนังเน่าเปื่อย ทีมงานรายการใช้เรือเร็วพาผู้เข้าแข่งขันสองคนที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ไปยังจุดเริ่มต้นของแต่ละคน นี่ก็มาถึงช่วงสำคัญของการท้าทายแล้ว ข้อเรียกร้องของวิทนีต่อคนตัวเปล่า นั้นก็คือไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย อย่างสบายๆ ว่ายเข้าฝั่งไป ส่วนนาธานยิ่งสนุกใหญ่ ลงน้ำไปโชว์ทักษะการว่ายน้ำทันที หลังจากขึ้นฝั่งแล้ว วิทนีตามการจัดเตรียมของทีมงานรายการ ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง รีบไปยังจุดนัดพบกับคู่ของเธอ หลังจากนาธานขึ้นฝั่งแล้ว เขาก็ไม่รอช้าเลย รีบมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบ พอเห็นอีกฝ่ายสองคนแต่ไกลก็เอ่ยทัก เริ่มด้วยการจับมือทักทายอย่างสุภาพ ผมวิทนีครับ ผมนาธานครับ นาธานยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ คุณมาจากไหนครับ ผมมาจากรัฐเท็กซัสครับ ทางใต้ของรัฐเท็กซัส ผมอาศัยอยู่บนเกาะแพเรติดกับคอร์ปัสคริสตี ครับ งั้นคุณก็คงคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมบนเกาะดีแล้วสิครับ ใช่ไหมครับ ครับ ที่จริงแล้วเกาะที่ผมอยู่ไม่มีต้นไม้เลยครับ ดังนั้นการมีร่มเงาบ้างก็ดีครับ ใช่ครับ ที่นี่เราต้องการร่มเงาแน่นอนครับ ใช่ครับ คุณพร้อมสำหรับความท้าทายนี้หรือยังครับ แต่ฉันต้องการให้คุณช่วย ดังนั้นเราต้องร่วมมือกันให้ดี ไปกันเลย หลังจากที่ทั้งสองคนทำความรู้จักกันคร่าวๆ แล้วก็ไปหยิบกระเป๋าที่ทีมงานรายการให้มา อุปกรณ์เอาตัวรอดชิ้นหนึ่งที่นาธานนำมา คือมีดขนาดใหญ่ที่ผลิตในจีน อุปกรณ์เอาตัวรอดชิ้นหนึ่งที่วิทนีนำมา เป็นกระติกน้ำใบใหญ่ อุปกรณ์เอาชีวิตรอดชิ้นหนึ่งที่ทีมงานให้มาคือที่จุดไฟ สุดท้ายก็มีแผนที่บอกเส้นทางอีกหนึ่งใบ เราน่าจะอยู่แถวแถวนี้นี่อาจจะเป็นต้นไม้ต้นนั้นที่อยู่ด้านหลัง ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่แคบมากบนเกาะ ถ้าไปทางนี้ภูมิประเทศน่าจะเปิดโล่งกว่านี้ใช่เลย เราก็จะหาทรัพยากรได้มากขึ้น บริเวณที่มีต้นปาล์มตรงนี้ดูดีเลยนะ เป็นความคิดที่ดีเชื่อฉันได้เลยงั้นนำทางไปเลย เมื่อตกลงทิศทางที่จะไปได้แล้ว ทั้งสองคนก็เริ่มการท้าทายวันแรกอย่างเป็นทางการ วิทนีรู้สึกว่าสีผิวของนาธานที่อาบแดดมาสวยมาก อดไม่ได้ที่จะกล่าวชมนาธาน สิ่งเดียวที่น่าเสียดายคือบริเวณที่กางเกงในปิดอยู่ ผิวไม่เป็นสีที่วิทนีชอบ นาธานบอกวิทนีว่าต่อไปจะได้อาบแดดเยอะๆ ผิวจะได้เป็นสีเดียวกันหมด ทั้งสองคนคุยกันไปตลอดทาง สุดท้ายก็พบว่าหลายเส้นทางไปไม่ได้ วิทนีรู้สึกว่าแม่น้ำไม่น่าจะลึกมาก ทั้งสองจึงหารือกันเล็กน้อย แล้วตัดสินใจใช้ทางลัดข้ามแม่น้ำไปยังอีกฝั่งโดยตรง เพราะรู้ว่าในแม่น้ำมีปลาแดงอยู่ ทั้งสองก็เดินอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ พอขึ้นฝั่งได้ทั้งสองก็พบว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวาล้วนมีแต่ต้นปาล์มสีดำ ทั้งสองทำได้เพียงค่อยๆหลบหนามแหลมขนาดใหญ่ และค่อยๆเดินหน้าต่อไป ยังเดินไปได้ไม่ไกล เท้าของวิทนีก็ถูกทิ่มเสียแล้ว อ่ะ ฮู ดึงหนามออกหรือยัง ทั้งสองต้องทนกับแดดที่แผดเผา เดินทางต่อไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเที่ยงกว่าๆ ในที่สุดก็มาถึงสถานที่ที่พวกเขากำหนดไว้ ทั้งสองคนหยิบแผนที่ออกมา ศึกษาตำแหน่งที่อยู่ตอนนี้ หลังจากยืนยันแล้วว่าที่นี่ไม่เพียงแต่อยู่ใกล้แหล่งน้ำมาก แต่ยังมีพื้นที่โล่ง และยังมีร่มเงาจากต้นไม้ที่บังแดดได้ ทั้งสองคนจึงตัดสินใจทันทีว่าจะตั้งแคมป์ที่นี่ เป็นเวลาหลายชั่วโมงติดต่อกัน เดินทางฝ่าแดดที่ร้อนระอุ วิทนีหิวและกระหายน้ำมากแล้ว จึงเริ่มก่อไฟทันที เพื่อต้มน้ำดื่มแก้กระหาย อากาศก็ร้อนอยู่แล้ว หลังจากทั้งสองคนเตรียมเชื้อเพลิงเรียบร้อยแล้ว วิทนีใช้ที่จุดไฟ ไม่นานก็จุดไฟติดได้สำเร็จ จากนั้นก็ต้มน้ำหม้อใหญ่จนเต็ม เมื่อจัดการเรื่องไฟกับน้ำเรียบร้อยแล้ว นาธานก็เริ่มจากการรวบรวมวัสดุสำหรับสร้างที่พักพิง จากนั้นก็เริ่มลงมือก่อสร้างอย่างขมักเขม้น นาธานเริ่มจากการสร้างโครงรูปตัววายพื้นฐานขึ้นก่อน จากนั้นก็นำท่อนซุงมาวางพาดด้านบน แล้วใช้เถาวัลย์มัดให้แน่น ด้านบนก็ปูใบไม้นุ่มๆทับอีกชั้น เพื่อเป็นฉนวน ประสบการณ์การสร้างที่พักของเนธาน โชกโชนมาก การสร้างทั้งหมดจึงดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นพิเศษ วิทนีรู้สึกว่าเนธานเป็นคนอัธยาศัยดีมาก แถมยังมีทักษะเอาตัวรอดในป่าที่เก่งกาจมาก ตัวเธอกับเนธานน่าจะร่วมมือกันได้อย่างราบรื่นแน่นอน ตอนที่สร้างที่พักเสร็จ เวลาล่วงเลยมาถึงห้าโมงครึ่งกว่าๆแล้ว น้ำที่ต้มไว้ก็เย็นลงแล้ว ทั้งสองคนก็ดื่มน้ำอึกๆ เติมน้ำให้ร่างกายอย่างเต็มที่ พอตกกลางคืน ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ วิทนีเริ่มมีอาการอาเจียน ตอนตีหนึ่งกว่าๆ วิทนีก็มีอาการอาเจียนอีกครั้ง อ้วก เธอโอเคไหม ฉันยังโอเคแค่ฉันร้อนเกินไป โอเค อาโอพระเจ้าฉันต้องบอกเลยว่า พอฉันอ้วกออกมาก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย โล่งงอไปทีเลย ส่วนวิทนีโดนยุงกัด จนแทบนอนไม่หลับเลย ราวๆตีสองครึ่ง วิทนีก็สังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้แคมป์ พวกเราสองคนก็เลยใจคอไม่ดี คอยเฝ้าดูรอบๆ แคมป์ หลังจากตามหาอยู่พักใหญ่ในที่สุดก็พบว่าที่แท้เป็นแค่หมูป่าที่ส่งเสียงนั่นเอง ความรู้สึกตึงเครียดของทั้งสองคน ก็ผ่อนคลายลงได้เสียที พอถึงวันที่สอง เนื่องจากเมื่อคืนอาเจียนไม่หยุด วิทนีจึงกังวลกับเรื่องนี้มาก กลัวว่าร่างกายจะมีปัญหาอะไร เนื่องจากไม่มีวิธีแก้ปัญหาที่ดี วิทนีทำได้แค่ดื่มน้ำเยอะๆ เนื่องจากถูกยุงและแมลงกัดตอนกลางคืน ทำให้นอนไม่หลับเลย ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆ นาธานตัดสินใจว่าจะสร้างหลังคารูปตัวเอคลุมเตียงไม้ แบบนี้ก็จะสามารถกักควันไว้ในเพิงได้ เพื่อรมไล่ยุงและแมลง พวกเขาทั้งสองคนจะได้นอนหลับสบาย เนธานต้องการให้ควันจากกองไฟลอยตามลมเข้าไปในเพิงที่พวกเขานอน แล้วจากนั้นก็จะกักควันไว้ข้างใน พอทำหลังคาเพิงเสร็จแล้ว วิทนีพบว่ามันได้ผลในทันที พวกยุงและแมลงก็เป็นไปตามที่เนธานคาดการไว้จริง ฮ่าฮ่า คือมันลดน้อยลงไปมาก พอตกกลางคืน เนื่องจากทิศทางลมเปลี่ยน วิธีไล่ยุงและแมลงด้วยควัน ก็ใช้ไม่ได้ผลเลย ทั้งสองคนถูกยุงและแมลงรุมกัด ทำให้นอนไม่หลับเลย ทั้งสองคนจึงปรึกษากัน ว่าถ้าก่อกองไฟไว้อีกด้านหนึ่ง ควันจะได้พัดตามทิศทางลม เข้าไปในเพิงพักได้ ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง ครึ่ง ทั้งสองคนจึงย้ายไปอยู่อีกด้านหนึ่งของเพิงพัก ก่อกองไฟขึ้นอีกกอง คราวนี้ควันก็พัดเข้าเพิงได้เสียที พวกยุงแมลงก็ถูกรมจนหนีไปเยอะเลย เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สาม เนธานรู้สึกว่าความหิวเริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่องการหาอาหารก็เป็นเรื่องเร่งด่วนแล้ว ทั้งสองคนเริ่มมองหาต้นปาล์มที่เหมาะสมแถวๆนั้น เพราะว่าต้นปาล์มดำมีแต่หนามแหลมคมใหญ่ๆ ทั้งสองคนตอนแรกก็อยากจะหาต้นปาล์มอื่น แต่ผลปรากฏว่ากลับหาไม่เจอ เนธานเลยจำใจต้องเลือกต้นปาล์มดำ ตอนนั้นเอง ข้อดีของมีดพระจีนก็เลยเด่นชัดขึ้นมา โอ้ นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกใช้เครื่องมือนี้ เพราะมีดพระทำแบบนี้ไม่ได้ จริงด้วย หนามแหลมบนต้นปาล์มจัดการยากมาก แต่อย่างน้อยแกนปาล์มข้างในก็ใหญ่มาก ทั้งสองคนได้แกนปาล์มมาบ้าง เพื่อเติมเต็มกระเพาะ ในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น ท้องฟ้าก็มืดครึ้มไปด้วยเมฆ ชัดเจนเลยว่า นี่มันจังหวะที่ฝนจะตกหนักแล้ว เสียงฟ้าร้องครืนครืน ไม่นาน ท้องฟ้าก็เริ่มมีฝนตก ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิก็ลดต่ำลงตามไปด้วย เสียงฟ้าร้องครืนครืน พอตกกลางคืน ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงฟ้าร้องดังครืนครืน เข้าสู่วันที่ สี่ ในที่สุดฝนก็หยุดตก เนื่องจากฝนที่ตกหนักเมื่อคืนทำให้เพิงพักของพวกเขาเสียหาย ทั้งสองคนช่วยกันซ่อมหลังคาเพิงพัก และเสริมโครงสร้างโดยรวมให้แข็งแรงขึ้น อาจเป็นเพราะผิวของวิทนีที่ค่อนข้างขาวและนุ่ม ยุงจึงชอบกัดวิทนีเป็นพิเศษ ในขณะที่นาธานไม่ค่อยโดนกัดเท่าไหร่ ยุงไปกัดเธอหมดเลยไม่ค่อยกัดผม ผมไม่อยากให้เธอท้อแท้เพราะเรื่องนี้ เสียงหึ่งหึ่งข้างหูตลอดเวลามันน่ารำคาญมาก ฉันมัดผมแบบนี้ น่าจะได้ไม่โดนยุงหรือแมลงกัด จะน่าเกลียดยังไงก็ไม่เป็นไรแล้ว ในช่วงบ่ายโมงกว่าๆ นาธานไปตักน้ำที่ริมแม่น้ำแล้วพบว่ามีปลาว่ายวนอยู่แถวๆนั้น นาธานรีบเริ่มทำหอก เตรียมจะแทงปลาแดงสักตัวเพื่อปรับปรุงมื้ออาหาร หลังจากค่ำลง ทั้งสองคนยังคงถูกยุงรบกวนจนหลับได้ยาก เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ เจ็ด บนตัวของวิทนี แผลที่ถูกยุงกัดนั้นเจ็บและคันมาก ทำได้เพียงลงไปในน้ำ แช่ตัวเพื่อบรรเทาอาการ ตอนที่วิทนีขึ้นฝั่ง ก็พบปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อยู่ตรงริมแม่น้ำ ก็รีบเรียกนายธานมา นายธานเล็งจังหวะแล้วแทงหอกลงไป แต่ปรากฏว่าแทงพลาดไป ของอร่อยที่เกือบจะอยู่ในมือแล้ว ก็หลุดมือไปแบบนี้ ตอนบ่ายสองโมงกว่า แสงแดดร้อนแรงเป็นพิเศษ วิทนีเหงื่อท่วมตัวเพราะความร้อน รู้สึกไม่สบายตัวมาก รีบวิ่งไปหลบแดดใต้ร่มไม้เพื่อคลายร้อน นาธานตัดสินใจว่าจะสร้างเพิงบังแดดริมแม่น้ำ เพื่อจะได้สังเกตการความเคลื่อนไหวของปลาแดงริมแม่น้ำต่อไปได้ จากนั้นทั้งสองคนก็เผชิญหน้ากับแดดที่แผดเผา ผมสร้างเพิงกันแดดง่ายๆไว้ริมแม่น้ำ ตอนนี้ก็แค่ต้องรออย่างอดทน เข้าสู่วันที่แปด แล้วตอนที่นาธานกำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำ เขาก็เจอปลา พอเขาวิ่งกลับไปเอาหอกมาได้ ปลาแดงตัวนั้นก็หนีหายไปแล้ว นี่เป็นครั้งเดียวที่ผมไม่ได้เอาหอกติดตัวมาด้วย สักวันเราจะล่าได้สักตัว เข้าสู่วันที่ เก้า ตอนที่วิทนีเฝ้าดูอยู่ริมแม่น้ำ ก็พบปลาแดง วิทนีก็พุ่งหอกเข้าใส่ทันที แม้ว่าจะแทงโดน แต่กลับเอาไม่อยู่ ปลาแดงตัวนั้นก็หลุดหนีไป นาธานคิดว่าน่าจะเป็นเพราะหอกไม่มีเงี่ยง ปลาตัวนั้นกระพือครีบมุดลงไปใต้ทรายหลายสิบเซนติเมตรแล้วหนีไป จากนั้นนาธานจึงเพิ่มเงี่ยงที่ปลายหอก เพื่อลดโอกาสที่ปลาแดงจะหนีรอดไปได้ เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบเอ็ด ประมาณเก้าโมงครึ่งในตอนเช้า วิทนีพบร่องรอยของปลาอีกครั้ง ครั้งนี้ทั้งคู่ระมัดระวังมาก ทั้งคู่หยิบหอกขึ้นมาด้วยกัน แล้วแทงไปที่ปลาพร้อมกัน ครั้งนี้ในที่สุดก็ ความพยายามย่อมบังเกิดผล ทั้งคู่จับปลาแดงได้สำเร็จในที่สุด ราวๆห้าโมงเย็น หลังจากทั้งสองคนจัดการปลาเสร็จแล้ว ก็เริ่มย่างปลากันอย่างเป็นทางการ ที่ผ่านมาก็อาศัยแค่ยอดอ่อนของต้นปลาประทังชีวิต คราวนี้ก็ได้กินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเสียที โอ้พระเจ้าอร่อยมากสุกกำลังดีเลย รสชาติเหมือนไก่เลยแต่มีไขมันเยอะมาก วิทนีกินไปได้ไม่กี่คำก็รู้สึกคลื่นไส้เธอถึงกับกินไม่ลงเลยส่วนเนธานกลับกินอย่างอร็ดอร่อยเขาชมไม่ขาดปากว่าอร่อยมากหลังจากวิทนีอาเจียนออกมาพักใหญ่เธอก็ทำได้แค่กินยอดมะพร้าวเพื่อประทังชีวิตเวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบสอง ทั้งคู่ยังคงต้องอาศัยยอดมะพร้าวเป็นอาหารประทังชีวิตในแต่ละวันวิทนีรู้สึกไม่สบายท้องอย่างมากเริ่มจะกินอะไรไม่ค่อยลงแล้ววิทนีทำได้แค่ฝืนใจตัวเองให้กินยอดมะพร้าวไปนิดหน่อยฉันกินไม่ลงร่างกายฉันมันต่อต้าน ฉันรู้สึกทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ทั้งหิวทั้งหงุดหงิด ทุกอย่างมันเละเทะไปหมด เข้าสู่วันที่สิบสาม แล้วฉันจะบ้าตายเพราะแมลงพวกนี้แล้ว ฉันทนไม่ไหวแม้แต่วินาทีเดียวแล้ว มันไม่จบไม่สิ้นสักที ไม่ได้พักหายใจเลยสักนิดฉันจะบ้าตายอยู่แล้วฉันต้องหาทางรับมือกับมัน ไม่อย่างนั้นฉันยอมแพ้ได้ทุกเมื่อเลยนะฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆพอตกกลางคืนค่ำคืนนั้นทั้งสองคนก็ยังคงถูกยุงและแมลงนับไม่ถ้วนรุมกัดวิทนีนั้นนอนไม่หลับเลย เข้าสู่วันที่ สิบห้าเพื่อช่วยวิทนีแก้ปัญหาเรื่องที่เธอนอนไม่หลับเพราะถูกยุงและแมลงกัดเนธานตัดสินใจที่จะขุดหลุมขนาดใหญ่ทำเป็นบ้านดินคล้ายกับของชาวอานาซาซีสิ่งที่เนธานจะสร้างก็คือบ้านหลุมสไตล์ชนพื้นเมืองอเมริกันเดิมที่มีไว้สำหรับป้องกันสภาพอากาศสุดขั้วนาธานจะนำมาดัดแปลงเพื่อให้วิทนีสามารถหลบการโจมตีของยุงและแมลงได้ข้างในคู่หูของฉันบอกว่าเธออยากจะยอมแพ้การท้าทายนี้นี่ทำให้ฉันรู้สึกกังวลมากฉันไม่อยากที่จะต้องอยู่คนเดียวไปจนจบการท้าทาย ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องขุดไปเรื่อยๆจนถึงช่วงบ่ายสองโมงกว่าๆถึงจะขุดหลุมเสร็จต่อมาก็ใช้ไม้ทำโครงสร้างหลังคาให้เรียบร้อยจากนั้นก็ใช้กิ่งไม้ที่มีใบมาวางคลุมโครงสร้างแล้วก็ใช้ใบไม้บางส่วนโรยทับลงไปเพื่อปิดช่องว่างสุดท้ายก็ใช้ทรายคลุมใบไม้ให้มิดทั้งหมดเหลือช่องเล็กๆไว้สำหรับเข้าออกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนธานลงไปลองดูมันได้ผลดีมากมันสามารถป้องกันการรบกวนจากยุงและแมลงได้อย่างสมบูรณ์หลังจากวิทนีลงไปอยู่สักพักก็รู้สึกว่าข้างในพื้นที่มันเล็กเกินไปนอนข้างในแล้วอึดอัดมากสุดท้ายทั้งสองคนก็เลยไม่อยากนอนข้างในผลก็คือเสียแรงไปตั้งเยอะเปล่าๆเข้าสู่วันที่ สิบหก พอวิทนีลุกขึ้นยืนก็มีอาการเวียนหัว หน้ามืดต้องพักอยู่สักครู่ใหญ่กว่าอาการจะค่อยๆบรรเทาลงตอนนี้ฉันมาถึงจุดที่ว่าแค่ฉันลุกขึ้นยืนฉันก็ต้องหาอะไรยึดเกาะแล้วเพราะว่าการมองเห็นของฉันแคบลงมากไม่นานหลังจากนั้นตอนที่วิทนีกำลังยืนเกาะต้นไม้จู่ๆก็เป็นลมล้มลงไปเลยโอ้ยเจ็บจัง ฉันเป็นลมไปเกือบจะล้มลงกับพื้น วินาทีที่ฉันคว้าต้นไม้ได้ฉันก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ฉันกลัวมากเลยค่ะ เมื่อต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ เนธานเองก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง เขาจึงทำได้เพียงปลอบโยนวิทนีไปบ้าง เข้าสู่วันที่ สิบแปด วิทนีอยู่ที่ริมแม่น้ำ เธอก็พบปลาสีแดงอีกครั้ง วิทนีเลยรีบเรียกเนธานมา ทั้งสองคนจึงร่วมมือกันออกไปจับอีกครั้ง ยิงโดนอีกแล้ว ทั้งสองคนใช้ฉมวกแทงปลาแดงตัวใหญ่ได้อีกแล้ว หลังจากทำความสะอาดปลาและหั่นเป็นชิ้นๆแล้ว ก็เอาไปย่างบนกองไฟทันที เนื่องจากขาดสารอาหาร ร่างกายจึงมีอาการเวียนหัวและหน้ามืดหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ วิทนีจึงบังคับตัวเองให้กินปลาย่าง ฉันไม่ชอบกินแต่ฉันต้องกินให้ได้ฉันทำได้แค่กินมัน ยังไงก็ดีกว่าท้องว่าง เข้าสู่วันที่ ยี่สิบ ทั้งสองคนหยิบแผนที่ออกมา เพื่อศึกษาเส้นทางอพยพ หากต้องการไปถึงจุดนัดพบเพื่ออพยพ ทั้งสองคนจำเป็นต้องข้ามแม่น้ำไปให้ได้ ทั้งสองจึงตัดสินใจ สร้างไท่น้ำแล้วเกาะมันว่ายข้ามไป จากนั้นก็ตัดไม้รวบรวมวัสดุ สร้างไท่น้ำได้สอง ลำ สำหรับการอพยพในวันพรุ่งนี้ ก็เตรียมการไว้พร้อมแล้ว เวลาเดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในที่สุดก็ถึงวันที่ต้องอพยพเสียที ทั้งสองคนดับกองไฟที่แคมป์ จากนั้นก็เกาะแพที่ทำไว้เมื่อวานแล้ว พายมุ่งหน้าไปยังจุดอพยพ ทั้งสองคนต้องอยู่ในน้ำเย็นอุณหภูมิ สิบแปด องศา พายไปได้ สาม สอง กิโลเมตร พละกำลังของทั้งสองคนก็หมดลงอย่างรวดเร็ว ทำได้แค่เกาะอยู่บนแพเล็กๆ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ อดทนกัดฟันสู้มาตลอด ว่ายมาถึงฝั่ง หลังจากพักอยู่ครู่หนึ่งแล้ว ทั้งสองคนถึงได้ฮึดสู้ไปถึงจุดช่วยเหลือ ขึ้นรถช่วยเหลือเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ทั้งสองคนฉลองความสำเร็จที่ได้มาอย่างยากลำบากด้วยความยินดี จากสถิติหลังการแข่งขัน วิทนีใน ยี่สิบเอ็ด วัน ลดน้ำหนักไป สิบเจ็ด จินกว่า นาธานใน ยี่สิบเอ็ด วัน ลดน้ำหนักไป ยี่สิบเจ็ด จินกว่า